อะ
มีหัวมีหน้ากันหมดแล้ว
นี่นะครับ
อ่า
เออมีหัวมีหน้ากันหมด
เออถ้าเรียกเร็วๆหัวหยาว่าแต่หัวหยาหัวหยา
หัวหน้า
หัวหน้า
หัวหน้าคือ
คุณอรวรรณนะครับสวัสดีครับคุณอรวรรณนะครับ
กำลังกำลังเล่าถึง กำลังเว้าพื้นอยู่
เจ๊อ้วนนะครับ สวัสดีครับลูกพี่แดงสวัสดีครับเจ๊อ้วนนะครับเนาะ
สวัสดีครับมาช่องบอหอมสี่คนครับผม
อ้าวสี่คนแล้ว
เออ
มาสี่คนเลย
ไอมาสี่คน
ครับ
อ้าวห้าแล้ว
คุณจันทนานะครับ
อ่า ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
สวัสดีครับคุณจันทนา
กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ วันนี้ก่อนเข้าทำงานแปด
อ่าช่วยด้วยใจครับช่วยด้วยใจ
อื้อฮือ
แปดโมงครึ่งก็คงจะกลับเข้าไป
อืม เหรอ?
จะทันลุง
อันนี้
ต้องเข้าก่อนเก้าเนาะ
อันนี้ข้างในเขาทำกิจกรรมทำบุญกันอยู่ไม่ใช่เหรอ?
เหรอ
เออว่าต้องมีที่ทำบุญอยู่ด้านใน
ทำบุญอยู่ข้างใน
เขาตักบาตรวันอะไรแล้ววันนี้
ตักบาตร ฮะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับนะ
อา เสร็จแล้วเนาะ
น่าจะเป็นวันกระทรวงยุติธรรมนั่นแหละประมาณนี้หรือมั้ง
อ๋อ เหรอ?
เอาเอาถามหน่อยถามหน่อย
ส่วนมากจะเป็นวันอะไรวันละพีเนาะเขาทำ
อืม
อ่า
กันวันที่สาม
อือใช่ ๆ
ถามหน่อย
หึ
ให้กำลัง
ถามหน่อยเอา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 
ถามหน่อย หน่อยไหน
เอาอธิบาย อธิบายให้
อา
FC ได้ฟังหน่อยว่าตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับอะไร
พระ
อ๋อ
ก็อยากทราบเหมือนกัน
อ๋อเป็นฝ่ายธุรการนะครับผมอยู่ที่งานป้องกัน
อ๋อ สวัสดีค่ะหนุ่มๆสวัสดีครับอ่า
งานป้องกันก็คืองานดับเพลิงนั่นแหละครับผม
อืม
ที่ไหนครับ
เนี่ยเนี่ยไกลๆนี่ห่างประมาณสัก
คุณอาชิ นะครับ
แปดร้อยเมตร
โอ้แปดร้อยเมตรนี่ร้านขายข้าวเปียกเลยนะครับ
อาชิทีวีนะครับสวัสดี
เออร้านข้าวเปียกขายข้าวเปียกเป็น
เป็นเป็น
หนุ่มๆเนาะ
ข้าวเปียก
เป็นฝ่ายธุรการร้านขายข้าวเปียกเลยเหรอครับ
ก็มารับงานถ่ายรูปถ่าย
อ
อืม
นี่เหมือนกับเหมือนเก่านะครับ
ืม
โอ้
ผมก็เหมือนกับมันมีคลิปมีอะไรเขาทำ
อ๋อ
โอ
อะไร
้
เมื่อวานก็ไปทาสีจราจรอยู่โรงพักก็เลยไปคุยเรื่องรถ
อ้อ
อืม
คือเรื่องรถเรื่องเรื่องคดีอืม
อ้อ
อ้าวไป
อ่ามีคดี
ฮะ
ถึงไหนแล้ว
มี
ไป
นะครับ
ไปถึง
ยาว
คดี
ไหนแล้วเอาฟังฟังเ
เลยบาท
เออ
ป็นไงบ้าง
คุณสุภัต
เป็นไงบ้าง
รถ
รานะครับ
ก็รอช่างอยู่นะครับ
เป็นไงบ้าง
ผมแต่ว่าค่าลากมันครึ่งหมื่นนะครับ
อา
ค่าลากเครื่องหมื่น
ฮะ
ครึ่งหมื่นไปขอต่อรองเขาเขาให้แค่สี่เขาลดให้พันหนึ่งก็เลยว่าโอ๊ยช่างก็ยังไม่พร้อมก็เลยเอาไว้นะก่อนแต่คดีคงจะส่งอัยการนะครับผม
เหรอ? อ๋อ อืม เหรอ
เพราะว่าเขาเอาผลเลือดแล้วไปตรวจเนาะ
อ๋อสวัสดีครับโอ้โฮนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแต่เช้าเลยนะเนี่ย
โอ้ยังมีเป็นครับ
อดิศรเพียงเกษ
เอาไอ้สอนก็มานะครับ
ยังเป็นคดีกันอยู่เนาะ
อดิศรนะ
ก็คงจะ
โอ้โฮ อา
ให้ศาลสั่งปรับประมาณให้ตำรวจ
อ๋อศาลสั่งปรับเป็นคดีที่
เหรออ๋อ
ครับติดคุกหนึ่งปีปรับ
ไป
อืม
สองหมื่นนะครับ
ฮะ
รอลงอาญาอีกสองปี
เหรอ?
คุมประพฤติทุกเดือนต้องไปรายงานตัว
โอ้โฮ
คดีจำนี่ คดีจำนี่คือรอลงอาญาใช่ไหม
ให้รอลงอาญาไว้ก่อน
ก็แล้วแต่ศาลจะสั่งปรับหรือทั้งจำทั้งปรับ
อ้อ
หรือจะมันต้องคุมประพฤติอยู่แล้ว เพราะว่าทุกวันนี้ขึ้นคุมประพฤติหมด
อ๋อ เป็นประพฤติเนาะอ่า
เพราะผลเลือด ถ้าผมไม่นอนโรงพยาบาลผมก็ไม่เป็นไรแล้ววันนั้น
โอเค
อ้อ
วันนั้นผมโดนหนักมากเลือกว่าผมหัวดื้อไม่นอนโรงพยาบาล
พอแล้ว
เหรอโอ้โฮ
พอผมนอนโรงพยาบาลก็เอาเลือดผมไปตรวจมันก็เลยไปผลทีหลังขึ้นมา
อันนี้แหละครับเป็น
อืม
เพราะว่าตำรวจเขาไม่กล้าเป่าผมนะเขาก็ไม่เป่าแล้วก็
เป็นบทเรียนซะ
อืมตำรวจตำรวจเขาก็ดีนะ
เออ เป็นบทเรียนเด้อ
ไปเป่า
เขาก็รู้
เหรอ?
อ่า
แต่เขาเขาไม่เป่าตำรวจ
อ๋อ ไม่เป่า แต่เขาลงความเห็นไปเลย
ไม่พอนี้เขาเราเรานอนโรงพยาบาลมันก็
มันก็เลย
อ๋อ
เลยเป็น
เจอ โอเค
มันก็เลยต้องเอาเลือดไปตรวจไง
อ๋อ ต้องตรวจสิเจอสิ
เออต้องเอาเลือด
ตรวจแล้วก็เลยเจอก็จบข่าว
อืมมันก็ต้องเจออยู่แล้ว
จบข่าวเลยเหรอ?
อ่า เอาให้กำลังใจ
ก็ก็
เอาอย่างงี้เรา
บ่าวหอม
ก็ไปนอน
ต้องไปทำบำเพ็ญประโยชน์สิ
ที่แรกผมเซ็นไม่นอนแล้วเขาให้นอนผมว่าไม่เอาไม่นอนไม่นอน
ไม่นอน
แล้วแล้ว
บ่าวหอม
ไม่ยอกนอน
คดีเขาจะเขาจะนั่นวันไหนนี่
อืม
วันไหน
เขากำลังส่งให้ผู้บังคับ
กำลัง
นี่เนาะ
บัญชาแล้วก็จะส่งอัยการแล้วก็มาผ่าน
กำลังเดินทางมา
อ๋อนี่นะครับคุณ
ที่ศาลนะครับ
คดีกำลังเดินทางมา
เราจะอ่าบำเพ็ญประโยชน์เนี่ย
บำเพ็ญประโยชน์ก็ทาสีรั้ววัดมั่ง
ก็เป็นประโยชน์
ล้างห้องน้ำมั่ง
อาจจะปีหรือสองปีแล้วแต่เขาจะกำหนดให้แล้วต้องรายงานตัวทุกเดือนหรือสามเดือน
ไม่เราเรา เราขอเขาอย่างนี้ได้ไหมเวลาเวลาไปทำความดีขอเขาได้ไหมบอกว่า ขอไปเสียหยาอยู่แถวบ้านกกอกเดี๋ยวบอ
อู้
อ๋อ
เนาะ
เอ
คือนั่นแหละ
อ เออ นี่ได้ประโยชน์
มันต้องเป็นส่วนรวมนะ
เออ
อืม
ทำต้องเป็นส่วนรวม
ก็ส่วนรวมไงบ้านก
ส่วน
อืม
กอกก็เป็นหมู่บ้าน
ส่วนรวมมันรวมรวมกันทำงานแล้วเขาจะได้เห็นเขาจะได้เ
อ๋อ
เออ
ช็คชื่อเราไปด้วย
อืม
โอ้โอเคอ่ะให้กำลังใจบ่าวหอมนะครับ
อืมก็
โอ้โฮ
โอเคครับ
รับรับงานไปร้องเพลงงานแรกเพิ่งกลับมาจากกกอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
โอ
มาให้กำลัง
เหรอ?
ก็เจอเลยครับ
้
สวัสดีครับ
รับงานแรกเจอ
ได้ได้งานห้าร้อยบาทไม่คุ้มเลย
สาวถนนมุกดาหารนะอ่าน
เหรอ?
ไม่คุ้ม
ห้าร้อย
เราบอก
ตอนนี้
เลย
โอ้ได้ 500บาทไปเสียเป็นหมื่น
รู้สึกว่าประมาณสัก หมื่นหก
หมื่น
จ่ายไป
โอ้โฮ
หกเลยฮะโอ
แล้วยังเหลืออีกเอารถออก
้
โอ
สวัสดีครับคุณเอเค้ทำช่องนะครับ
มายังเหลืออีกค่าปรับ
พ่อบ่าวหอมให้
โอ้โฮ
ใครครับนี่
กำลังใจ ลุง
อือฮึ
พ่อบ่าวหอมนะครับพ่อบ้านบ่าวหอมนะฮะหลายๆคนอาจ
พลแต่เช้า คุณกอ
ให้กำลัง
จะจำได้
อ
บอกว่าคิดถึง
ใจนะฮะ
า
บ่าวหอมนะ
อาจจะงง
ครับขอบคุณนะครับผม
ๆนะนี่เนาะ
บ่าวหอมนะครับเนาะให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะฮะเนาะ
อ้าว ผู้ใดนี่
เอา
ครับ
แบตทำไมมันจะเป็นอย่างนี้จะลงแล้ว
ก็ฮะเนาะก็
เอาอยากจะทำคลิป
ครับ
พ่อบ่าวหอม
Station
สวัสดีครับมาช่อง
อา
ประมาณนี้
เบาหอมด้วยตอนนี้
ไลฟ์
นะโอเค
เบาหอม
ไหม
สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาต
มีคนดูอยู่สี่คนเอง
อื้อฮือ
ฮะ
เอ่อลงคลิปนะฝากกดติดตามกดไลค์กด
โอ้โฮ
อ่าไปดูบ่าวหอม
แชร์
นี่
อ๋อ
เลยเด้อ
นะครับ
สิบเอ็ดท่านกับยี่สิบสองท่าน
แม่ครับอู ชาแนลครับผม
ไปดูบ่าวหอมเลยเด้อ FC เด้อ
สวัสดีนะครับ น้องปลาน้องปลาก็มาแล้วแอดมินเรานะครับ
นี่นะครับ 3มุม 3 มุมนะครับนะ คุณ
เดี๋ยวแปดโมงครึ่งก็คงจะเข้าไป
เอฟนะครับคุณ
ทำงานนะครับ นี้มาก่อนนะครับ ก็มาก่อนน้องสวัสดีนะครับ มีใครมามั่งนี่
เออแอดมินผมไป
คุณวิลิตนะ
คุณนิน
ไหนหมดเนาะมีคนมา
ครับเนาะคุณ
น้อยบอกก็อ่านไม่ออกเลยผมไม่ได้ใส่แว่น
ป่วนแล้ว
ยีตาแล้วตาอีกก็มองไม่เห็น
พรชัยหมูกระทะ
อื้อฮือ
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองจ้าลุงจิมมี่มาแล้วครับผม
เอฟเอส ไฟวงอ๋อนี่จำได้นะครับไฟวงนี่นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องทิ้งทิ้งระยะห่างก่อนเด้อ
คุณสุรัตน์สวัสดีนี่ก็โอ้
ทิ้งระยะ เออ
FC เก่าแก่นี่คุณขวัญตายิ่งแก่เก่า
ใช่ใช่ สวัสดีครับก็กลับมาแล้วนะฮะ FC นะฮะเนาะ
เออ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณสายชนคุณตาน้อยมาแล้วนะครับ
คุณพินก็คุณ
คุณตาน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีนะจ๊ะโอ้คุณขวัญตามาก่อนเลยครับ
ครับก็เสร็จแล้วนะครับเนาะก็เมื่อกี้ก็ไปถ่ายคลิปมานะ FC นะครับวันนี้ก็
ทางกาญจนบุรีเป็นไงน้องสวัสดีนะครับโอ้คุณกอก็มากอ
คุณสุชีพนะ
เต็มที่นะ
ออนจีเปเปอร์
ครับเนาะ
FC วันนี้
เนาะ
คุณสุภัตตาก็มาให้กำลัง
ทั้งวันเลยทั้งทั้งคลิปแล้วก็ถ่าย
หอมนั่งอยู่
ใจกันนะครับคุณ
ไลฟ์สดนะ FC ก็
นี่แหละ
วิรินะครับ
อยู่กับพ่อ ก็บ้าน
อะ
หน้าศาลจังหวัดนะครับผม
บ่าวหอมนะฮะพ่อบ่าวหอมแล้วก็พี่แดงแล้วก็ ตูมตามแล้วก็พี่อดิศรแล้วก็หลาย ๆ ท่านเนาะก็ลุงจิมมี่นะครับมาเริ่มทยอยมาแล้วนะ FC นะครับ
อ่ะ
ครับผม
ก็มาเรื่อย
นั่งใครมั่ง
ๆนะตอนนี้
นะครับ
อา
นะครับ คุณนิวนะครับมอร์นิ่งครับ FC คุณจิรพงศ์นะฮะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแปดโมงครึ่งคงเข้าไปฮะ ถ้าลุงมาก่อนก็จะได้เห็นรถลุงพร้อมกันเนาะ
สวัสดีครับพี่สามวันคุณรัตดาหัวใจพลังบวกนะครับ
แล้วก็ คงคงจะกลับเข้าไปทำงานแปดโมงครึ่ง
อ่าคุณจิรพงศ์สวัสดีค่ะพี่สปริงคุณรัตดา
ประมาณตอนเที่ยงก็คงจะ
อืม
นะเยี่ยมเยี่ยมตบมาคุณจิรพงศ์
มาอีกทีแต่ว่าแม่แม่บ้านผมจะมาอยู่
อ๋อ
อ่
แม่บ้านจะมา
แม่บ้าน
า
ครับ
มาใช่ไหม?
ครับแม่บ้านมา
คุณมออ่ากินจิรพงศ์มอร์นิ่งค่ะพี่วุฒินะคุณอภัยหัวใจพลังวุฒิภาคนะครับหัวใจพลังบวก
อ๋อ อ้อ จากถิ่นสุพรรณบ้าน
คุณสุภัสรานะฮะหัวใจพลังบวกคุณคำพูนหัวใจพลังบวกคุณอาริ
มาจาก
นอก
นีหัวใจพลังบวกสู้ๆนะฮะ
ลุงกำนันฮะ
อืม
คุณจิรพงษ์ชาแนลสวัสดีค่ะพี่รัต
ผมว่ามาจากลุงกำนันจิมมี่
ดานะฮะคุณละไมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับผมสิบหก
คุณสุ
คุณละโม
ท่าน
ชีพนะครับเนาะ
นะฮะคุณจิรพงศ์สวัสดีค่ะพี่อำไพ
ก็หอมก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะบางทีมันเป็นงานราชการเขาก็
คุณทารินีนะหัวใจพลังบวกมา คุณ
อืม
พิวุฒิติดเบรกนะนะครับ
ถ้าเป็นงาน
คุณจิรพงศ์สวัสดีค่ะพี่นะครับ
การทำงานหรืออะไรพวกนี้
จิรพงศ์สวัสดีค่ะพี่คำปูนนะคุณกโปโรนะครับหัวใจพลังบวกคุณละไมสวัสดีค่ะคุณรัตดาสวัสดีจริงคุณวิวุฒิคุณคำไพ
ผมก็จะถ่ายเป็นคลิป ของทางเทศบาลนะครับผมซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกันนั่นก็ ทำเป็นคลิป แต่ว่าเป็นงานรื่นเริงงานเอ่อสาธารณะ
นะฮะ
อื้อ
รวม
คุณจิร
ฮือ
กันหลายฝ่ายผมถึงจะไลฟ์สด
พงศ์สวัสดีค่ะคุณสุภัตตาคุณ
ไม่งั้นไม่กล้าไลฟ์สดงานกระจอกกระแจกก็เดี๋ยวจะเสียราชกา
สรี
อ๋อ เสีย
รเขานะ
ดานะสริยาหัวใจพลังบวก
ทางราชการเนาะ
บางที
คุณจิร
อืม
เราก็เปิดเผยเกินไป
พงศ์สวัสดีค่ะพี่
เอาใช้
ตานะ คุณวิวุฒิ
ใช้เวลาทางราชการมาทำไม่ได้นะ
มาไวเหมือนกันครับนะฮะก็มาไวนะครับ
อืมครับ
อาใช่ไหม
เนาะก็
ดูไม่ดี
มาแต่เช้าเลยอะพี่แดงก็
มันมันดูไม่ดี
ริ้วมาเลยนะฮะตั้งแต่ตีห้าถึงหก
เออ
ฮะ
โมงนะฮะประมาณนั้นนะครับ อ่านะครับ
คุณเลมี่สวัสดีฮะอ๋อสวัสดีคุณปอน
คุณ ป้านะหัวใจ
นี่นะครับ
นะสวัสดีกัน
พลังบวกคุณก๊อฟสู้ๆนะ
FC นะครับก็
ที่ยังคิดถึงลุงหอมนะครับผมก็
ฮะเนาะคุณจิรพงศ์สวัสดีค่ะคุณโปโรนะฮะ
ชมบรรยากาศ
มันจะเป็น
คุณก๊อฟ
นะครับ
แล้วครับผมเพราะว่า
ชอบกินนะฮะมาก
อา
เดือนนี้ก็ว่างเว้น
ก็
อันนี้ก็อดิศรก็มาแล้วนะครับ
จาก YouTube นะครับผมก็คง
นี่อดิศร
นะ
นี่นะครับ
ก็คง
ทางนู้นนะครับเนาะ
ขอส่งสติกเกอร์ไม่เกินหกดวงนะอ่าสามดวงนะ
สองเดือนหรือสามเดือนรับครั้ง
FC เนาะอ่า
อืมก็จะมี
F แอดมินครับเนาะ
ไม่เป็นไรฮะแต่ก็พยายามลงคลิปที่
อ่า FC มานะครับเนาะ
หัวใจมา
นี่
การทำงาน
สี่ดวงนะครับเนาะคุณละไมสวัสดีค่ะคุณราชินีคุณสุภาตาสวัสดีค่ะคุณ
ลองกองแกงอะไรเนี่ย อาจจะไม่ เป็นเรื่องเป็นราว
อ่าวิวุฒิ
นี่นะครับ
นะครับเพราะว่าบางทีก็
นะครับ
FC
งานส่วนราชการเราก็เอามา
สู้ๆครับสู้สู้ครับนะคุณจิร
นี่ก็
เกาะสู่สาธารณะทั้งหมดไม่ได้ฮะ
พงศ์สวัสดีค่ะคุณ
งาน
สิ
เกี่ยวกับบำเพ็ญประโยชน์ทาง
สิริอะไร
บรรยากาศนะครับ
ชุมชน
นะครับเนาะ
อะไรเกิดขึ้นอย่างนี้พอจะเอา
หน้า ศาลนะครับนี่
คลิปมาลงได้อยู่นะคุณผู้ชมคลิปลึกๆจริงๆเราก็ไม่กล้าลง
อะนี่นะครับคุณหญิงนะครับ คุณหญิงเล็ก
มันมัน
คุณ
มันจะผิดระเบียบเขานะครับ
ราชนกวันนี้แมงสุดยอดเลยไปเลยลูกตื่น
แล้วก็ การเอามาไลฟ์สดอย่าง
นี่
เช้า
นี้ก็
นะครับเนาะ
แบบนี้นะครับ
ต้องดูเวลานะครับผม
สุดยอดไปเลยลูกตื่นเช้าแบบนี้นะครับ
แปดโมงครึ่งผมต้องรีบเข้าไปแล้ว
ดีดีดีนะครับก็
แล้วก็ตอนเที่ยงก็คงจะได้สองช่วง
ก็ก็จะเป็นไปเรื่อยๆใน
แล้วจะให้แม่บ้านผม
FC นะฮะเนาะ
อืม
แม่บ้านผมจะบอกมาอยู่นะครับ
ก็การทำงานก็ก็ปรับเปลี่ยนกันหมดนะ FC คุณละไมส่งสติ๊กเกอร์
ต้องให้คนมาไลฟ์ที่นี่
เอ๊ย จาก
ก็ขอบคุณนะคุณกอเอาจิตเวเออ
ส่งสติกเกอร์พี่แมง
พอบ้าน
ยังคิดถึงเหมือน
บอกไม่มี
บ่าวหอม
เดิมเด้อคุณกอ
ปัญหานะส่งได้อ๋อโอเคนะครับไม่เป็นไรนะฮะเนาะคุณก๊อฟนะ
จากที่นี่ไปบ้านคงไม่ไกลเนาะ
แปดกิโลครับจากนี้ไป
ครับ ว่ายน้ำเป็นไหมครับน้องนะครับว่ายเป็นนะฮะว่าย
8 กิโลเองเหรอโอ้โฮ นะใกล้ ๆนะ
ก็เลาะเนี่ย
เป็นนะครับผมเนาะ
ผ่านตรงสะพานทุกวัน
เออ
อ่านะ
แหละ
ใช่ไหม?
คุณจิรพงศ์ส่งสติกเกอร์สามตัวนะครับ
เลาะเรียบทางสะพาน
อ๋อใกล้
FC
ๆ นะครับ
อ่าถ้าพี่แหม่งบ
จุดชมวิวนั่นแหละเลยจุด
อ๋อจุด
อกว่า
ชมวิวไป
ชมวิว
ส่งสติกเกอร์เกินสาม
เออ
ประมาณ
ตัวไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรครับ
ห้าโล
อ้าวเหรอ
ส่งมากัน
อ่าที่มุกดาหารนี่มีอะไรที่แนะนำการท่องเที่ยวมั่ง
เรื่อยๆนะ FC เนาะอ่า
ท่องเที่ยวที่วิวสวยงาม
โหเยอะแค่เรียบโขงนี่ก็
ฮะ
ทั้งวันเที่ยวหมดไหมไล่ตั้งแต่ติดนครพนมเลยคือแก่งกระเบาเป็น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 เขตแดนเลย
อ๋อแก่งกระเบา อา
เพราะ
แล้วจาก
มันเป็นเขตแดนต่อกับนครพนมเออ
จากแก่งกะเบามีที่ไหนอีก?
ต่อธาตุพนม
เราก็จะไปหาถ่ายคลิปไหม
ฮะ
ตรงบ้านกัปตันบ้านกัปตันหยุดแถวนั้นแหละ
พี่แดงนะ
อ๋อ แถว ๆ นั้นใช่ไหมอ๋อ
แถวแก่งกระเบา มันจะกัปตันมันอยู่เขตธาตุพนม
อืม
แก่งกระเบาอยู่เขตมุกดาหาร
นี่ครับ
มันก็ไล่ลงมาเลยแก่งกระเบา แล้วก็มาวัดสองคอนวัดหมดคิดที่ใหญ่ที่สุดของเอเชีย
อืม เหรอ?
เอ่อแล้วก็มาหาดมโนภิรมย์นี่หาดมโนภิรมย์
อ๋อ
ที่จริงมันมีวัด ต่อมาก็มีวัดพระนอน
อ้าว หาดนี่มันติดทะเลเหรอ?
มันแม่น้ำโขงมันตอนนี้มันน้ำมันลด
อ๋อ
มันจะเป็นหาดออกไปไปดูไปเที่ยวได้นี่
อ๋อเป็นหาด
คุณมนสู้ๆ
เหรอ
คนเยอะ
นะฮะคุณธีรพงศ์
หือ
เนี่ย ตอนนี้คนเยอะเขาเป็นกระต๊อบกระต๊อบคล้ายๆกับหาดคูเดือ
เคเอาที่สบายใจนะครับ ผมก็ไม่รู้นะเพิ่ง
อ๋อ เขาเรียกหาด
ได้ยิน FC บอกมานะว่า
มโนรมย์เหรอมโนรมย์
หาด
พี่หนึ่งบอกว่า
มโนภิรมย์
มโนภิรมย์อืม
ส่งสติ๊กเกอร์ไม่เกิน อ่า ส่งสติ๊กเกอร์เกินสามตัวก็ได้นะฮะ
อือฮึ
เมื่อก่อนฝั่งลาวเข้ามา
ก็
อา
ผมก็งงอยู่นะฮะ
อยู่นั่นกันแล้ว
เหรอ?
ตั้งแต่
อ่า
ตอนนี้มันติดโควิดเขาก็เลย
ครับ คุณก๊อฟพี่
อ
ไม่มาแล้ว
ก๊อฟก็ว่ายน้ำเป็นเหมือนกันนะแม่ครับนะฮะ
ืม อ้าวแล้วคนจะมีเที่ยวกันเหรอ?
โอ้เต็มนะวันนั้นผมไป
ครับนะครับคุณก๊อฟนะฮะสู้ๆนะครับผม
อืม อื้อฮือ
รถจอดเต็มรถมาจอดลงข้างล่างลงไปจอดข้างล่างได้ตรงหาด
ได้เลยเหรอตรงหาด มันไม่จมเหรอ?
แต่ว่าปีนี้มันน้ำมัน น้ำมันลดน้อย
อ๋อ น้ำน้อยเนาะ
มันมันมันยังเยอะ
คุณมนได้ค่ะส่งได้ค่ะได้ไปดูใน
ที่จริงอะมันจะ หาดมันจะกลางแม่น้ำโขงเลยนะ
อืม เหรอ?
เออเมื่อก่อนหาดมันจะยาวไปถึงกลางแม่น้ำ
แล้วเดินข้ามไปฝั่งนู้นได้ไหม?
เดินได้
เดินได้
ถ้ามันน้ำมันแห้งน้ำมันลดลงอีก แต่ปีนี้
อืม
รู้สึกว่าทางเหนือก็ปล่อยน้ำมา
เหรอ?
น้ำมันเลยขึ้นเยอะ
อืม อืม นี่ครับ FC คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดง ชาแนลด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
ห้ายี่สาม.